ฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์
เมื่อรู้ว่าท้องฝากท้องออนไลน์
เพียงสแกน QR Code
สวัสดีค่ะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่รพ.สต.คลองสามนะคะ จากที่เรามีโครงการฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์นะคะ เมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ เพียงสแกน QR code นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการฝากท้องฟรีกับเราได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยสอบถามนะคะ กับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์กับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอทราบชื่อคุณแม่นิดนึงไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
นางสาวพานีแสงงามค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตั้งครรภ์นะคะ ท้องที่เท่าไหร่แล้วคะ
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่2แล้วใช่ไหมคะ อยากจะสอบถามคุณแม่นิดนึงแล้วมาเจอตัวโครงการนี้ได้อย่างไรคะ
พาพ่อไปหาหมอที่คลินิกวิยดาค่ะ แล้วเจอโปสเตอร์
ค่ะ
ก็เลยให้แฟนเขาเข้าไปสมัครดูอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบ ก็ไม่คิดว่าเขาจะโทรมา
อา
เราก็กล้าๆกลัวๆแหละ เราก็ไม่กล้าไปตอนนั้น เราก็คิดว่าคงจะแบบไม่ได้อะไรอย่างงี้
แล้วลงทะเบียนฝากท้องอะค่ะ ยากไหมคะคุณแม่ คุณแม่ลงทะเบียนโดยช่องทางไหนคะ
ทางมือถือค่ะ คือไม่ยากนะคะ
ทางมือถือ
คือแบบให้แฟนเขาเข้าไปสมัครก็ขึ้นมาให้เราฝาก มีชื่อนามสกุลที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็โรงพยาบาลที่เราเลือกที่จะฝาก แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาถามว่าคุณแม่สนใจที่จะฝากท้องโรงพยาบาลนี้นี้นี้หรือเปล่าคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ส่วนมากก็จะเป็นแบบจะมาโทรมาสอบถามว่าคุณแม่พร้อมที่จะไปฝากเวลาไหนตอนไหนขณะไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ความรู้สึกหรือว่าความประทับใจนะคะ จากการที่ได้ร่วมโครงการ คุณแม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้ร่วมโครงการนี้กับเราค่ะ
ก็ดีนะคะ คือหนึ่งมันมีโรคโควิดเข้ามาด้วยหนึ่งก็เลยแบบจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณแม่ท้องแบบปลอดภัยขึ้นแล้วก็ลูกอาจจะปลอดภัยขึ้นโดยที่ไม่เกิดได้รับอันตรายจากโรคตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทางตัวของคุณแม่เองมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันนะคะ ในส่วนของความรู้สึกนะคะแล้วก็ได้เข้ามาเข้าร่วมโครงการฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์นะคะฝากถึงแม่ๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองค่ะจะต้องไปเริ่มจากการฝากท้องตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ให้แม่ๆฝากถึงแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นิดนึงค่ะ
ขอฝากให้กับแม่ๆไม่ว่าจะเป็นตั้งท้องก่อนวัยอันควรหรือว่าจะเป็นคนปกติทั่วไปคือเราสามารถเข้าไปฝากท้องออนไลน์แล้วเราเลือกโรงพยาบาลเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะฝากที่ไหนแล้วเราสะดวกที่ไหนคือเขาจะติดต่อกลับมาค่ะคือไม่ว่าจะเป็นคือไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะฝากได้ไม่ได้คือยังไงเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อา
ไม่ว่ายังไงเขาก็ติดต่อ
ค่ะ ฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์
เมื่อรู้ว่าท้องฝากท้องออนไลน์
เพียงสแกน QR Code